สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This is a Toy ภูมิใจนำเสนอโมมาเล่น อี พี สิบหก ครับ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยละกันเนอะตอนนี้ This is a Toy นะครับ เปิดระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจจะเป็นกำลังใจให้กันเนี่ย กดสมัครสมาชิกเอาไว้ได้เลยนะครับ เพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าดูคลิปนี้ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ โมมาเล่นวันนี้นะครับผมก็เกิดจากการที่เราได้แรงบันดาลใจมาจากตัวนี้นะครับ นี่ Prominence Valkyrie นั่นเองนะครับผมว่าโลกใบนี้เนี่ยมันมี Prominence Valkyrie แล้วนะ มันก็ควรจะมี Prominence Spriggan เช่นกันนะครับ แล้วผมก็ลองมานั่งดูว่า อะไรที่ทำให้เป็น Prominence Spriggan ได้บ้างที่สวยๆนะ ก็เลยมาเจอกับตัวนี้นะครับ Prominence สีทอง แล้วก็ Spriggan สีทอง กลายเป็นว่า Prominence ตัวนี้ Prominence Spriggan ตัวนี้จะเป็นสีทองทั้งตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยไหม โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาทำการคัดสรรชิ้นส่วนกันก่อนนะครับผม เริ่มจากส่วน driver แล้วก็ disc นั้นละเอามาจากตัว Greatest Raphael นะครับ disc จะเป็น Over แล้วก็ driver จะเป็น High Extend Plus Dash ด้วยนะครับผมสองชิ้นนี้นะที่เราจะใช้ ส่วนตัวนี้เราจะใช้เป็นส่วนของ Blade นะครับ Blade Prominence เนาะแกะออกมา Prominence ก็จะใช้ทั้งชิ้นล่างแล้วก็ชิ้นบนนะครับสองชิ้นแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าท่านใดมีไหมมันอยู่ใน Random ยี่สิบเจ็ดอะ ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้า <laughs> จำไม่ได้นะครับ อ่าลองไปหาดูนะ ตัวนี้เราก็จะใช้อยู่สองชิ้นนั่นก็คือตัว อาร์ม สอง แล้วก็ตัวคอ Spriggan นะครับ มา part ที่เราใช้ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนี้นะครับ มาเริ่มทำการประกอบเป็น Prominence Spriggan กันดีกว่านะครับผม อ่า ก็เริ่มที่ตัว Blade Prominence ชั้นในก่อนนะครับผม แล้วก็ Core Spriggan ใส่เข้าไปเลย ชึบ น่ะ แต่ปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าผมลืม ลืมกลับ ตอนนี้ Spriggan ผมเป็นหมุนซ้ายอยู่นะครับ แล้วตัว Blade Prominence เนี่ยมันเป็นหมุนขวานะ ฉะนั้นเราต้องทำการปรับอันเนี้ย ปรับคอของ Spriggan ให้เป็นหมุนขวาก่อนนะ ก็ใช้ที่ขันนะครับ ขันจาก L ให้เป็น R นะ นี่ ทีนี้มันก็จะทำการใส่ได้แล้ว นี่ ชึบลงพอดีเลยนะ เออ แล้วก็ผมใช้เป็น อาร์ม สอง นะครับ ก็ใส่เข้าไป ชึบประกบร่าง นี่ ตัวคอสปีแกนมันจะค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับผม นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ สวยไหม ทองอลามเล่นแสงด้วย แล้วก็เอาส่วนบนนะครับ Prominence ส่วนบนเนี่ยมาครอบลงไป แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะว่าจะเอาด้านไหนนะ จะเอาขึ้นหรือจะเอาลงก็ได้นะ แต่ว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะ แล้วก็นำ Disc Over นะครับ ใส่เข้าไป เหตุที่ใส่เป็น Disc Over เพราะว่าตัว ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราได้ inspiration มาจากตัวนี้นะ มันเป็น Disc Over นะครับ ก็ใส่ Over เข้าไป แล้วก็ที่ผมเลือกเป็นตัว High Xtend Plus Dash เนี่ย ก็เพราะมันเป็นสีทองด้วย แล้วก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ก็คืออยากให้ตัวตัวสปีแกนอะปกติสปีแกนมันก็เป็นเบส beyblade สาย balance ใช่ไหม ก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนแล้วกันครับ เพื่อที่จะได้ปรับโหมดได้ จะเป็น Attack ก็ได้ เป็น Defense ก็ได้ เป็น balance ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะลองเอาไปใช้เนาะตัวนี้นะครับ นี่สวยไหม ทองทั้งตัวเลยนะครับผม เสียดายที่ไม่มี disc สีทอง ถ้า disc สีทองมีก็คือจะแบบทองอลามอ่ะ เออ เฟี้ยวดี โอเค เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปลอง run test นะครับ Prominence Spriggan Over High Xtend Plus Dash นะครับ ก็เป็นเบหมุนขวา type balance นั่นเองนะครับ มีอยู่อ่าหนึ่งแก๊กสองแก๊กสามแก๊กนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา run test กันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะเนี่ย ลองดูลองดู เอาขอไป ชุด ทองอารามนะครับ มีสีเขียวแซมๆด้วย อืม ก็นิ่งๆหน่อยนะครับ ผมปรับเป็น balance ไว้นะ สวยสวยสวยโอ้ หมุนนานเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะสำหรับคนที่จะลองนำเอาไปเล่นนะครับ ลองโมเป็นรูปแบบตัวเองดูนะ ผมก็ลองทำเป็นแนวทางเนาะไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ เป็นไงบ้างครับสำหรับโมมาเล่นวันนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะเอาตัวนี้ไปใช้งานได้จริงนะ เพราะว่ามัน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 มี Prominence Valkyrie เนาะในการที่จะนำไปเล่นนำไปแข่งได้เนาะอันนี้ก็คิดมาเล่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครเอาไปใช้หรือใคร บอกหน่อยลอง test ว่ามันดีไม่ดียังไงในการแข่งก็มาบอกผมได้นะครับ แล้วก็คิดเผื่อว่าตัวนี้มันสามารถที่จะ ปรับโหมดได้นะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปแข่งได้มันจะได้แบบ มีรูปแบบหลากหลายในการการเล่นนะครับผมโอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะ แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ